หางนกยูงอีกเด้อจ้ะพี่น้อง มา ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ สวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง
ครับ
พ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่ 23 พฤศจิกา 2568 จ้ะ มื้อนี้มาหาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งนี่แหละเนาะอ้าย
แม่น
กะสิมามื้อนี้แล้วก็อาจสิบ่มาอีกดอกจ้ะ เพราะว่า
กะห่างเนาะ
มันเบิดหน้าเห็ดแล้วจ้ะ กะสิ
อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว
เนี่ย มื้อนี้ก็พากันใส่เสื้อมาผู้ละสองตัวสามตัวจ้ะ มันหนาวคัก อ่ะ จั่งใดก็ไปตามลุ้นตามชม แต่ว่าเฮาสิได้เห็ดหลายปานใดมื้อนี้ อ๋อ พ้อเป็นหางนกยูงเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เออ นกยูงอีกคู่หนึ่งเด้อพี่น้อง ดอกมันงามได้
สองดอกครับผม
อยู่ใกล้ๆกัน บ่เห็น
หมดเนาะ
ตัดออกหมดตัว บ่เอา
บ่ใครเห็นเนาะ
แม่น สีเดียวกันกับใบไม้โพดเนาะจ้ะ สังเกตดีๆ เอา เนี่ย อ้าย
ดอกงามเลยเนี่ย
ดอกตุ่มๆจ้ะ ดอกตะมุตะมิเลย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเขากำเนาะอ้าย เห็ดผึ้งไตไก่จ้ะ
ดอกแก่เนี่ยมันบ่เป็นแต่เป็นดอกน้อยๆอ่อนจริงเลย โอ้
มีดอกเคียใบไม้มันก็สีเดียวกันเนาะ ข้อยก็เคีย ข้อยก็บ่เห็นแน่ไง
หมู่หนึ่งจ้ะเนี่ย
หมู่ มีแต่ดอกงามๆเนาะ เนี่ยบ่เห็นได้ดอกนั้นเห็นบ่ นี่อีกดอกนึงอ้าย มีอีกอยู่เด้นี่ข้อยว่า
มีอยู่ เดี๋ยวค่อยเคลียร์มึง
หามึงเอา งามๆจ้ะ
โอ้ นะ ดอกก็อ่อนอยู่เนาะ
จ้า แม่น ดอกน้องพ่อแกงเด้อจ้ะ อ้าย อีกดอกน้อยหนึ่ง
คันดอกเฒ่าๆนี่ โอ้ย
อันนี้คือทรงหัวหลุดแท้ หัวหลุดไว้เนาะ
แล้งน้ำ
นี่ดอกน้อยนี่นี่เนาะ นี่นี่บ่ได้ ดอกน้อยเพิ่น เอามาอ้าย เอาดอกนี้ก่อน
ผึ้งไตไก่
เอาดอกน้อยเพิ่นแหม่หั่น นั่นๆๆๆ
โอเค
นั่นน่ะ เออ แกงได้ แกงแซ่บคือเก่าอ้าย
หมู่บักใหญ่เนาะอยู่นี่เนาะ
จ้า แม่น ใส่อีก โอ้ เดี๋ยวได้เลยนะ แป๊บนึง ขอกระดึบกระดึบ โอ้หัวดูละหัวนี่นะ นี่ดิปล่อยช่างใส่ไฟเคียงนึง โอ้เรื่องเดียว นี่บอกง่ายเลยจ้ะ
มันสิเหลืออยู่เลย
เอาแม่เอาดอกนั่นนะ
เฮ้ย
นี่มันเหี่ยลงไหนเห็นบ่
เนี่ย
เออ
ดอกเห็ดเลย
เออให้เพิ่นนั่นแหละกินได้คือกัน
หมูบักใหญ่เลยพี่นี่
เดียวกันนี่ละพี่น้องยังบ่หนีไปใส่เด้อค่ะ
ดอกอ่อน
แม่น นี่เด้ดอกน้อยเพิ่นตะ นี่ดอกน้อยเพิ่น บ่บ่เอา
บ่
บอกซื่อๆพอดอกเดียวก็ขอให้ทายแหน่เด้อ ละโงกหลงป่า
บ่มีอีกบ่
เนาะอ้าย
ทำถ่ายบ่
พออีกหมู่หนึงจ้ะ
โอ้ดีเนาะ
แม่น
ย้ำเพิ่นบ่เนี่ย ย้ำเห็ดเพิ่งไก่ไก่บ่เนี่ย เอาหมู่หนึงครับผม
นี่ดอกนึงน่ะบ่เห็นติ
บ่ สีเดียวกันมับเลยเนาะเต็มมือละ
ข้างหลังมีอีกมั้
สองดอก
ไม่ใส่
สองดอก โอ้ดอกก็มันจะแซ่บ มันอ่อน
แกงก็สิหวานดีเนาะ
แม่น
ตะไคร้เด้อพี่น้อง แห้งเหี่ยว
สองดอกครับผม
จ้ะดอกงามงาม พวงเหลืองไว้หุยได้ พออีกสองดอกเด้อจ้ะ
สองดอกงามครับผม
ดอกนี้ก็งามพี่น้อง
อยู่ใกล้กันเนี่ย
เนาะ แนมก็บ่เห็น
แนมก็บ่เห็น
ผมนี่ได้สามดอกเด้อจ้ะ มาเบิ่งเห็ดของเฮามื้อนี้เด้อพี่น้อง อ่ะ กะปิดท้ายฤดูแล้วเนาะอ้าย
แม่น
ก็คือสิบ่มาอีกแล้วล่ะจ้ะ
ได้แกงหนึงอยู่
จ้ะแม่นก็มาหมานเห็ดเผิงไอ้ไตไก่เนาะจ้ะหมู่หนึ่งหมู่ใหญ่เติบอยู่ดอก
เห็ดเผิงขมิ้นสามดอก
เห็ดเผิงขมิ้นเห็ดเผิงกับหางนกยูงเนาะจ้ะสี่ห้าดอก กับเห็ดไข่แน่กะหมานอยู่ดอกนะเพราะแกงเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปเมื่อบัดเนี่ยบ่ขายมีเห็ดปานใด ปิดท้ายแล้วเนาะ